สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า แปดสิบเก้า เนาะ เลขที่
ค่ะ
เราจะอภิปรายเรื่องอะไรครับ
ใช่ค่ะ เอ่อ เรื่องที่อยากจะพัฒนาเรื่องการศึกษาของตัวเองค่ะ
การอะไรนะครับ การสื่อสาร
การศึกษาค่ะ
การศึกษา
ค่ะ
การศึกษาการเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า เรามีปัญหาอะไร เช่น
เอ่อ คือหนูรู้สึกว่า สาในสาขาที่หนูเรียนหนูยังไม่ได้เก่งพอกับกับด้านที่เรียนอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนสาขานี้ค่ะ
อืม
หนูก็เลยอยากจะพัฒนาต่อต่อไปเรื่อยๆ อยากทำให้ตัวเองดีขึ้น พยายามทำให้ตัวเองเป็นเหมือน อ่า แก้ว แก้วที่แบบว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะคะที่
เจียระไน
ทำทำตัวเป็น
ให้ล้น ล ไม่ชาล้นถ้วยไง
นะใช่เหรอ?
ทำตัวเป็นเหมือนน้ำ
น้ำ
น้ำ
ชาล้น
ล้นแก้ว
ที่ไม่เต็มแก้วอยู่
ถ้วย
น้ำที่
ตลอด
เออ
ยังไม่เต็มแก้ว
เวลาอย่างเงี้ย
เออ
นึกว่าแก้วที่ <chuckles>
<chuckles>
อ๋อ น้ำเพชร
แก้วที่ยังไม่เต็มน้ำ
เออ แก้วที่น้ำยังไม่เต็ม
<chuckles> น้ำที่ยังไม่เต็ม น้ำยัง อืม
<chuckles>
ใช่ค่ะแบบว่า
เค
เอ่อก็
พยายามเปิดเปิดรับอ่าความรู้อยู่อยู่ตลอดค่ะแต่บางครั้งหนูก็คิดว่าเพื่อนที่สาขาก็มีคนที่เก่งกว่าเราหนูก็อยากเก่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืม
อืม
เหมือนเขาบ้าง
อืม
ก็เลยบางบางครั้งมันก็ก็เหนื่อยก็ท้ออาจจะอาจจะมีความพยายามไม่พออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ไม่เคยไม่เคยย่อท้ออะไรอย่างงี้ค่ะหนูก็
อืม
พยายามพยายามกับมันทุกครั้งเลยค่ะ
อืม อืม
ก็ดีอยู่เนาะ อืม เขามีสุภาษิต อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน <chuckles> เนาะ
ค่ะ
เออ ไม่ใช่ นั่นแหละ อยากพูดเก่งก็ต้อง อ ต้องคุยกับคนพูดเก่งนะ ไม่ใช่คุยกับคนพูดเก่งปีละหน
ค่ะ
คุยกับคนสัปดนทุกวัน อย่างเงี้ย ก็จะเก่งในทางสัปดน ก็ต้องขยัน <chuckles> ต้องขยันนะคะ ต้องขยันฝึก
เออ
ฝึกฝน
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ลองไปถามเทคนิคว่า ทำไมเขาเก่ง ทำไมเขาฝึกยังไง
เออ
เขาใช้เทคนิคอะไรในการฝึกตัวเองนะครับ
เออ ทีนี้เวลา
ค่ะ
อ่า เว อ่า เวลาท้อเนี่ย เราจะมีสร้างแรงจูงใจยังไงอะ เรารักใครบ้างอะ เราจะทำเพื่อใครอะ?
เวลาถ้าเวลาหนูเหนื่อยหนูท้อหนูก็จะคิดถึงหน้าพ่อแม่ค่ะเพราะว่ากว่าที่หนูจะได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ทีแรกครอบครัวจะจะไม่ให้หนูมาเรียนค่ะแต่ว่า
อ๋อ
หนูอยากเรียนหนูอยากทำให้ครอบครัวสบายไม่อยากให้พ่อกับแม่เป็นหนี้หนูก็เลย
อือฮึ
ทำงานหาเงินช่วงปิดเทอมก่อนที่จะเข้ามหาลัยอะค่ะทำงานหาเงินเพื่อจะมาใช้จ่ายในการในการเรียนทั้งค่าเทอมอะไรอย่างนี้ค่ะแม่ก็
อือฮึ
เห็นในความพยายามของหนูว่า
อือฮึ
หนูอยากให้ครอบครัวเราดีขึ้นแม่ก็เลย
อืม
ยอมให้เรียนแล้วก็เป็นเหมือนผู้ที่ช่วยหนุนหลังหนูอยู่ตลอดค่ะหนูก็เลยไม่อยากทำให้พ่อแม่ผิดหวังไม่อยากทำให้พ่อกับแม่เสียใจหนูก็เลยเวลาเหนื่อยเวลาท้อก็จะนึกถึงหน้าท่านทั้งสองตลอดค่ะ
อืม อืมๆ
ที่เป็นแรงจูงใจให้หนูเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ
อืม แล้วมีคนอื่นอีกไหม เออ นอกจากพ่อแม่? อืม
ก็ไม่มีแล้วค่ะแล้วมันก็เป็นคนในครอบครัวค่ะพ่อแม่น้องแล้วก็คนในครอบครัว
อืม อืม อืม
เพราะหนูอยากให้ครอบครัวหนูมีฐานะที่ดีขึ้นค่ะ
อืม ก็เป็นความคิดที่ดีเนาะ เออ
ค่ะ
<chuckles> ก็ฝึกต่อไป <chuckles> เนาะ ฝึก ฝึกฝนเออ
ค่ะ
ฝึกฝนบ่อย ๆ อืม
อืม
โอเคไหม? อืม
อา แล้วมี มีอะไรอีกไหมครับ?
มี มีข้อหนักใจอะไรอีกไหม?
เออไม่ไม่มีแล้วค่ะ
เออ แต่ดูแล้วหนูเป็นคนกตัญญูอยู่นะ รักพ่อรักแม่ อะไรอย่างเงี้ยนะ พ่อแม่ก็คงภาคภูมิใจที่
ค่ะ
ที่หนูมาเรียน แล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อเขา อย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็เป็นสิ่งสวยงามนะคะ
ค่ะ
เออ สิ่งสวยงามเป็นคน เป็นคนกตัญญู อย่างเงี้ยนะ อืม ก็ขอให้โชคดีนะคะ อา
ค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ